เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมก็มาลุยอีเวนต์อันนี้กันต่อเลยนะครับอีเวนต์ตรุษจีนนะครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเล่นมาได้ถึงเลเวลสี่สิบสามแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับก็อีกแค่สองเลเวลนะครับถึงเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยเราจะทำภารกิจขับไล่นะครับผมคุณผู้ชมครับโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างนะครับผมคุณผู้ชมครับผมขอฝากหน่อยนะครับปืนอันนี้ใครที่ใกล้จะพังแบบนี้นะครับผมรับซ่อมนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมโอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นความท้าทายของมูหลานกันนะครับผมคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยนะครับผมคุณผู้ชมครับอันนี้ผมก็จะมาเอาข้าวที่เราหุงไว้นะครับผมคุณผู้ชมครับแล้วก็ข้าวอันนี้ผมหุงไว้เยอะเลยนะเดี๋ยวผมก็จะเอาข้าวที่ผมหุงไว้นี่นะครับเอาไปใส่ที่โต๊ะพิธีกรรมนะครับผมเพื่อที่จะรับรางวัลจากนักปราชญ์กันนะครับผมอันนี้ก็คือข้าวที่หุงทิ้งไว้นะครับก็เอาผมจะเอาไปให้หมดเลยนะครับก็ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับผมว่าน่าจะครบสี่สิบห้าแหละน่าจะเกินนะครับเกินสี่สิบห้านะตอนนี้ของผมนะครับก็เลเวลอยู่ที่สี่สิบสามนะครับแต่ว่ายังไม่เต็มสี่สิบสามนะโอเคสี่สิบสี่แล้วนะครับโอเคตอนนี้ยังสี่สิบสี่อยู่นะครับยังไม่ถึงสี่สิบห้านะเพราะว่ายังได้แค่ครึ่งเดียวอยู่นะครับใส่ไปให้ครบสี่สิบห้าเลยนะโอเคต่อไปก็คุยกับนักปราชญ์นะครับต่อไปก็หาแหล่งที่มาของเสียงครับอันนี้ก็เป็นภารกิจใหม่แล้วนะโอเคต่อไปก็ต่อสู้ขับไล่พวกซอมบี้นะครับ โอเคคุณผู้ชมต่อไปก็จัดการเจ้าเหนียนนะครับผม โอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมตรุษจีนนะครับผม ต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะต่อไปเราก็เอาของที่เหลือของเรานะครับเอาไปใส่ที่โต๊ะพิธีกรรมกันต่อนะครับ ใส่ไปให้เยอะๆเลยนะครับผมเพื่อแลกของรางวัลนะ โอเคครับไปที่นักปราชญ์นะครับผมโอเคได้กล่องมาหนึ่งกล่องนะครับ ตอนนี้ก็ได้ skin ชุดมาแล้วนะครับได้ skin กระเป๋ามาแล้วแล้วก็ได้ skin รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับผม โอเคอันนี้ก็ถ้าใครยังมีของที่จะเอามาแลกในนี้นะครับเพื่อที่จะเอาของรางวัลก็จะมีพวกปืนมีสุนัขนะครับผม แล้วก็มีพวกชุดนะ โอเคอันนี้ชุดผมก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็รถอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ แต่ว่ารถอันนี้ผมต้องไปหาสีมาเพิ่มนะเพราะว่ารู้สึกว่าสีผมจะไม่พอนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม